ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ เมนู บ้านๆชาวเขาชาวป่าตอนนี้ปิดแก๊สเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า เห็ดผึ่งผาดจานเธอเลอเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะผักกาดหอมก็เดินเข้ามาในสวนค่ะ เพื่อที่จะมาเก็บเด็ดพริกไปใส่แกงเห็ดจ้ะ นี่จ้ะเอาต้นนี้ด้วย เราก็เลือกเด็ดเม็ดแก่เขาจ้ะ นี่ สามเม็ดพอเนาะ อ่ะพันนี้ก็มาแล้วเด้อดกจ้ะ จากนี้เราก็มาเอาหอมแดงค่ะ เอ่อก็กู้ได้แล้วนะคะแต่ก็ปล่อยไว้ก่อนจ้ะ ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมากู้ทีหลังเอากี่หัวดีเอาสองหัวแล้วกันเนาะ ได้ได้หัวหอม ได้พริกแล้วก็ได้ใบใบหอมค่ะจากนี้ผักกาดหอมก็จะเอาระบาเบอร์ ก็ เอาระบาเบอร์ไปใส่แกงเห็ดจ้ะ นี่เลยค่ะเครื่องแกงเห็ดของเรานะคะสดๆจากสวนจ้ะ เสบียงจากในป่าค่ะ พืชผักที่เราเก็บได้ในสวนเตรียมจะเอาไปแกงเห็ดนะคะ ก็มีพริกใบฟันสิงโต เอ่อบอนเปรี้ยวหรือว่าระบาเบอร์นะคะตามด้วยต้นหอมและหัวหอมจ้ะ สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมสวีเดนค่ะวันนี้ทำกินง่ายๆสไตล์ครัวผักกาดหอมนะคะก็จะแกงเห็ดใส่น้ำปลาแดกปลาร้าแซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้องสดได้เหือได้แห้งเนาะจ้ะก็เป็นเห็ดเหลืองคันตะแลนแล้วก็ เห็ดผึ้งหวานค่อนหยวนนะคะเห็ดผึ้งขมบรูนซบแล้วก็มีเห็ดผึ้งแม่มดด้วยนะคะบลูดซบ ตามด้วยหอมแดงเรสเลิกปรอปิก้าพริกหยวกในสวนของเราเหมือนกันจ้ะแต่สีแดงคุณเลมโบซื้อมาค่ะแล้วก็มีระบาระเบอร์หรือว่าบอนเปรี้ยวตามด้วยซูกินี่หรือว่าสครัช แล้วก็มัชโลดโซใบฟันสิงโต เลิกใบหอมค่ะฟีสซดน้ำปลาปลาร้านะคะตามด้วยชูรสแล้วก็เกลือซันค่ะนี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ จ้ะตอนนี้ผักกาดหอมต้มน้ำอยู่นะคะ เพื่อที่จะลวกเห็ดสักนิดนึงค่ะจ้ะทีนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบกันจ้ะ ไฮไลท์ของแกงก็คืออยู่ที่เห็ดผึ้งดอกนี้นะคะ เราจะแบ่งกันคนละครึ่งกับคุณแลมโบ้ค่ะ ผักกาดหอมจะเอามาแกง แต่คุณแลมโบ้จะเอาไว้ทำ เอ่อ แฮมเบอร์เกอร์ไส้แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ ขาวและ สะอาดมาก ไว้ให้คุณเลมโบ้ ขาหนึ่ง อันนี้ก็แค่เอามาทำเป็นศิลปะเท่านั้นเองจ้ะ ท้องมันนี่ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบนะ มันลื่นๆค่ะ แต่วันนี้จะเอาค่ะ เอา เพราะว่าดูเขาใหม่ดีจ้ะ โห อ่านี่ใช้ได้เลยจ้ะ อันนี้ให้คุณเลมโบ้แล้วก็สองดอกที่เก็บครั้งแรกก็ยังอยู่ในตู้แช่ของคุณเลมโบ้ค่ะ เห็ดมันต้องผ่านะคะ เพราะว่า มันอาจจะมี ตัวด้วงตัวหนอนจ้ะ เห็ดผึ้งขมนี่คุณแลมโบ้ไม่ชอบอยู่แล้วค่ะ ต้องเอา อันเนี้ยขูดก็ได้ไม่ขูดก็ได้นะคะ ขาเขาเนี่ย นี่จ้ะ อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องเอาออกนะคะ ต้องขอโทษนะ คนที่ มองก็จะคิดว่าเรา ไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็นด้วงเป็นหนอนแบบเนี้ยค่ะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เราไม่ เราพอเลือกได้จ้ะ อันนี้ก็ดอกแหล่แล้ว แต่ว่าอร่อยเด้อกรอบเนี่ย ลืมบอกไปว่าเรายังมีตะไคร้ค่ะ ไม่ได้เอาออกมาแนะนำเพราะว่าตะไคร้อยู่ในตู้แช่นะคะ ค่ะ กรวดหรือซุกินี่ก็หั่นแล้วค่ะ ค่ะ เห็ดก็ ในส่วนเห็ดต่างๆก็ลวกแล้วนะคะ แต่ว่าเห็ดเหลืองผักกาดหอมไม่ได้ลวกค่ะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำแกงอยู่จ้า ตั้งน้ำแล้วนะคะกะตะไคร้นี่ทุบจ้ะผักกาดหอมทุบลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ วันนี้จะไม่ใส่พริก เผ็ดมากนะคะ แต่ว่าใส่ปาปริก้าลงไปก่อนค่ะ เอาน้ำ แกงเขา ใส่ลงไปก่อนเนาะ บอนเปรี้ยวค่ะ เพราะว่า เขาจะได้ออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวกลมกล่อมเด้อ เดี๋ยวเขาก็จะ นิ่มแล้วก็ละลายไปกับน้ำแกงจ้ะ สีสัน ได้หม้อใหม่ได้ทัพพีใหม่นะคะ <laughs> คุณพ่อบ้านซื้อมาให้ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ตามชอบใจเลยเด้อ ผักกาดหอมก็จะเน้นนัวหน่อยจ้ะ น้ำปลานิด ฮ่าฮ่า เดือดแล้วใส่เห็ดจ้า ให้ดูหม้อนิดนึงนะคะ คุณเลมโบ้น่ารักมาก ซื้อมาให้ โอ้ย หอมกลิ่น ตะไคร้ ชูรสจ้ะ เอาบวบลง ทุกอย่างให้สดเขียวกรอบนะคะ พริกลงจ้า หัวหอมด้วย ฟันสิงโตและใบหอมเอาไว้ก่อนค่ะ แกงของเรารสชาติโอเคแล้วนะคะ ผักกาดหอมชิมแล้วจ้ะ ดูจ้ะเพื่อนๆจ๋า เขียวขาวเหลืองแดง แกงสามัคคีจ้ะ โอ้ย น้องไก่ เอ่อ พี่กุลศรีพะวงศ์เจ้าของร้าน ลาบเป็ดบึงกาฬบอกว่าไผ่บ่แซบข่อยแซบ <laughs> ขอยืมแคปชั่นหน่อยนะคะ ใส่แล้วจ้า ต้นหอมแล้วก็ ใบฟันสิงโตนะคะ เขาจะขมกลมกล่อมจ้ะ เพราะว่าแม่เคยสอนใส่ใบมะระนะคะ ใบพักฮะพักฮะ <laughs> ใส่ใบมะระจ้ะ ขมๆนิดนึงนะ แล้วก็แม่จะใส่ใบส้มป่อย วันนี้ผักกาดหอมก็เลยมาอะแดปใส่ ราบาเบอร์หรือว่าบอนเปรี้ยวจ้ะ นี่เลย โอ้ย <laughs> ไม่รักกันจริงนี่ไม่เรียกกินเด้นี่ แสบไผแสบมั่นจ้ะพี่น้องสูตรไผสูตรมั่นค่ะพ่อไผแม่ไผกัสอนลูกเต่ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ เมนู บ้านๆชาวเขาชาวป่าตอนนี้ปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าแกงเห็ดร้อนๆ ชิมแล้วพี่น้องจ้านัวคักจ้ะ นี่เห็นไหมคะ เราเอาไว้โชว์ค่ะจัดหน้าตาค่ะ สูตรใครสูตรมันค่ะ ดัดแปลงได้นะจ๊ะ มาครัวนี้ไม่มีอะไร ที่ มาตรฐานค่ะ <laughs> จับอะไรก็หยิบใส่ได้ ครัวครัวอแดปจ้ะ สีสดบักบวบ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย มามามาสดน้ำกันเด้อจ้า อืม แซ่บ เปรี้ยวแบบกลมกล่อม ระบาเบอร์ เพราะว่าผักกาดหอมเก็บไว้ แกงใส่เห็ดนี่แหละ บอนเปรี้ยวนะ อือหือ แซ่บ ว่าไปแล้วปีนี้ก็เพิ่งแกงนี่แหละนะ <laughs> เพราะว่าส่วนมากเอามาผัดให้คุณเลมโบ้แล้วก็มาทำพายจ้ะ เฮ้ยเอาอันนี้เลยบอกเอาเลยเนาะ <laughs> นานแล้วจะไม่ได้มวบมวบให้ดู เมนูเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเห็ด ผึ้งแม่มดน่ะมันอร่อยสีมันก็จะช้ำๆนิดนึงเวลาเราลวกเราใส่เกลือด้วยนะคะ ความกรุบกรอบ เห็ดมีคุณประโยชน์มากมาย แล้วมันก็มีโทษถึงตายได้ถ้าเรากินมันผิดนะคะ ทางบ้านเรา คุ้นเคยอยู่กับเห็ดจ้ะ เห็ดมั่งหน่อไม้บ้างอาหาร พืชผักในป่าจ้ะ อืม แซ่บครับ คนสวยๆเขาก็ยังกิน มวบๆได้เนาะ คนขี้เหร่อย่างเรานี่ มันสีเหลือติแกงหม้ออย่างใหญ่ไม่ต้องถามนะคะว่ากินหมดเหรอ <laughs> กินหมดจ้า แต่บ่ได้กินเทื่อเดียวดอกจ้า นี่ก็คือเป็นการแปรรูปอาหารนะจ๊ะ เขาก็แยกใส่ถุงไว้จ้ะ เฉพาะพ่อกินเนาะ เอาเข้าช่องฟิตไว้เด้อพี่น้อง อยากสิกินย่ำใดเขาก็เอาออกมา ย่ำหิมะตกมันก็บ่มีให้เฮากินแบบนี้ดอกจ้ะ อืม น้ำบลูเบอร์รี่ เราก็ดูแลตัวเองด้วยขายด้วยนะคะ แบ่งปันด้วยค่ะ อันนี้ต้มแบบเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะจ้ะ เรามีเยอะเราก็ทิ้งทิ้งกากไป แล้วแล้วเวลาเราต้มเสร็จแล้วเราก็แยกกากค่ะ แยกกากเอาส่วนน้ำมาผสมน้ำตาลนิดนึงเคี่ยวต่อนะคะ แพ็คใส่ถุงหรืออัดเป็นก้อนไว้ไว้ดื่มในฤดูที่มันไม่มีจ้ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูง น้ำบลูเบอร์รี่นะคะ ไม่งั้นมันไม่แพงจากป่าหรอกจ้ะ สดอย่างเดียวกันสิปาปา <laughs> เห็นว่ากระไดพี่น้องจกจักหน่อยเด้อ <laughs> จกกับพ่อ พ่อหน่อยๆอยู่เด้ <laughs> กินเพื่อพี่น้องนั่นละอยากให้อิ่มทั่วหนาเนาะ เขาปลาเก็บเห็ดน้ำกันนะ เวลาแกงกะสิมาแสบอยู่แต่หอมผู้เดียวบ่คือ อืม ถูกตะไคร้ แซ่บครับ คุณลัมโบ้ ไปรับของจ้ะ ลูกชายไปด้วย ไปซื้อ ไอ้ชิงช้าน่ะ ให้น้องโอรอน ชิงช้าที่มันเป็นไม้ประกอบเป็นเหล็กประกอบใหญ่ๆเหมือนกับ สนามเด็กเล่นนะจ๊ะ เขาขายเขาประกาศขายทางอินเทอร์เน็ต คุณแลมโบ้ก็เลยซื้อให้หลาน ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมานะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า โอน